วาโทโนอะ มะมะวาวา
ในนามของรัฐบาล ผมขอประกาศสงครามกับกลุ่มอาชญากรทุกรูปแบบ
พี่ทำทุกอย่างได้เพื่ออำนาจ เพราะถ้าพี่ไม่มีอำนาจ พี่ก็ดูแลใครไม่ได้
ต่อจากนี้ไป มิตรหรือศัตรู
เรียกได้ว่าปล่อยมาบิ้วกันเต็มข้อครับสำหรับตัวอย่างสุดท้ายของเสือ ภาพยนตร์มหากาพย์แอคชั่นไทยจากจักรวาลขุนพันธ์ที่หลายคนรอคอยครับ บอกเลยว่าตัวอย่าง character ที่ปล่อยมาเนี่ยจัดเต็มสุดๆ เดี๋ยววันนี้เรามาแกะตัวอย่างสุดท้ายนี้กันแบบสั้นๆ ไปพร้อมกันครับ ตัวอย่างเนี่ยจะเปิดมาที่สามเสือครับที่มาประจันหน้ากันแบบแอ๊กแอ๊กเท่ๆครับทั้งเสือมเหสวน เสือดำและเสือใบครับเดานะครับว่านี่คือฉากที่สามเสือจะต้องมาเจอกันครั้งแรก แล้วก็ต้องมา fight กันมาห้ำหั่นกันนั่นเองครับ
คุยกันดีๆได้ยัง
ฉากต่อมาครับเราจะเห็นว่าเสือมเหสวนเนี่ยอยู่บนรถกับรสรินครับหญิงสาวครับผู้ว่าจ้างให้เหล่าเสือเนี่ยไปลอบสังหารจอมพลเลิศแต่ดูเหมือนเธอยังไม่ไว้ใจครับแล้วก็ต้องการพิสูจน์ให้แน่ใจครับว่านี่คือเสือมเหสวนตัวจริงครับเธอก็เลยตัดสินใจทดสอบเขาด้วยลูกกระสุนแบบรัวๆครับ
คนดีหรือคนเลว
ถัดมาที่เสือดำครับหากใครจำได้นะครับในขุนพันธ์ภาคสามเนี่ยเขาเคยเกิดโศกนาฏกรรมครับที่พรากชีวิตลูกเมียของเขาเราจะเห็นครับในตัวอย่างนี้ครับเสือดำเนี่ยอยู่ในสภาพที่โคตรจะเละเทะครับซึ่งผมนะครับเดาว่าอาจจะเป็นผลพวงจากเหตุการณ์ครั้งนั้นจนทำให้เขาแบบไม่เป็นผู้เป็นคนอะไรประมาณนั้นครับแล้วเราจะได้เห็นการปรากฏตัวของเสือเฒ่าอีกครั้งอีกด้วยครับซึ่งผมเดาครับว่าแก๊งเสือเฒ่าน่าจะเอาเสือดำไปชุบเลี้ยงและฝึกวิชาครับเพราะในตัวอย่างเนี่ยเราจะได้เห็นการฝึกฝนวิชามนต์ซัดฝุ่นที่ทำให้กระสุนของผู้ต่อสู้แหลกสลายอีกด้วย
กระสุนคดหรือเปล่า
ไม่คด เบ้นิดหน่อย
นี่อาจจะไม่ใช่เป้อารักษ์ครับแต่เป็นเบ้อารักษ์ <laughs> ประโยคที่โคตรมีมที่สุดในตัวอย่างนี้นะครับในตัวอย่างนอกจากเราจะได้เห็นกระสุนคดยอนดูของพี่เสือใบแล้วเนี่ยเรายังจะได้เห็นความมีเสน่ห์ความเจ้าสำราญและความบ้าผู้หญิงของเขาอย่างเช่นเคยครับผมคิดว่าตัวละครเสือใบเนี่ยน่าจะเป็นอีกหนึ่งตัวละครที่สร้างสีสันให้กับหนังเรื่องเสืออย่างมากครับ
งานใหญ่พี่ทำงานหนึ่ง ถ้าทั้งสามคนร่วมมือกัน แผนเราสำเร็จแน่
งานอะไรจ๊ะ
ลอบสังหารจอมพลเลิศ
กูไม่ร่วมมือกับใครทั้งนั้น
ค่าจ้างหนึ่งล้านบาท
โดยในตัวอย่างครับเราจะเห็นรสรินเนี่ยสาวสวยของเราน่าจะรวบรวมสามเสือได้สำเร็จครับด้วยค่าจ้างการลอบสังหารจอมพลเลิศค่าหัวหนึ่งล้านบาททำให้เราจะเห็นครับว่าทั้งสามเสือเนี่ยน่าจะร่วมมือกันเพื่อที่จะไปปราบจอมพลนั่นเองครับ แต่ก็ไม่ง่ายครับเพราะตัดถัดมาเนี่ยเราจะเห็นว่ามันเหมือนมีมหรสพอะไรสักอย่างครับซึ่งทางจอมพลก็รู้ครับว่าเขาจะโดนสามเสือเข้ามาลอบฆ่าจึงได้ทำการสั่งเสือฝ้ายช่วยจัดการครับฉากนี้เนี่ยเราจะได้เห็นความเทพและความทรงพลังของเสือฝ้ายว่าทำไมเขาถึงแข็งแกร่งมากที่สุดสังเกตจากหน้าเสือใบและหน้าเสือมเหสวนดูเอาแล้วกันครับ
โทโนอะ มะมะวาวา
พี่ทำทุกอย่างได้เพื่ออำนาจ เพราะถ้าพี่ไม่มีอำนาจ พี่ก็ดูแลใครไม่ได้
พี่ทำทุกอย่างได้เพื่ออำนาจเพราะว่าถ้าพี่ไม่มีอำนาจพี่ก็ดูแลใครไม่ได้ประโยคนี้ในตัวอย่างครับน่าจะชัดเจนครับว่าเสือฝ้ายวัยหนุ่มที่รับบทโดยพี่เวียร์ ศุกลวัฒน์ คือเสือที่มีอุดมการณ์อย่างชัดเจนตั้งแต่ต้นต่างจากสามเสือก่อนหน้าครับแถมประโยคนี้เนี่ยมันทำให้เราได้เห็นครับว่าทำไมเสือฝ้ายในขุนพันธ์ภาคสองที่รับบทโดยผู้พันเบิร์ดเนี่ยจึงกลายเป็นเสือที่มีอำนาจมากที่สุดและกลายเป็นคู่ต่อกรเบอร์ต้นๆของขุนพันธ์นั่นเองครับ ในช่วงท้ายของตัวอย่างครับเรายังจะได้เห็นซีนปล่อยพลังที่ผมเรียกว่านี่แม่งคือกลาง กลางอาณาเขตของเสือฝ้ายครับจนทำให้สามเสือเนี่ยถึงกับกระเด็นปลิวว่อนลอยบนอากาศเลยทีเดียวแต่แต่แต่ผมเดาอีกทางครับว่าฉากนี้เนี่ยน่าจะเป็นการปะทะกับตัวร้ายอย่างหลวงประสานมากกว่า พูดถึงหลวงประสานครับหลังจากเราเนี่ยได้เห็นรอยสักบนแผ่นหลังเข้าไปแล้วจากตัวอย่างแรกครับมาในตัวอย่างนี้เนี่ยเราได้เห็นรอยสักข้างหน้ากันบ้างครับเรียกได้ว่าโอ้โหแม่งโคตรเท่เลยครับตรงนี้ใครมีข้อมูลเรื่องรอยสักคอมเมนต์กันมาได้ครับแต่ส่วนตัวผมครับคิดว่าหลวงประสานน่าจะเป็นตัวร้ายที่โคตรของโคตรเก่งอย่างแน่นอน นอกจากนี้ครับในตัวอย่างเนี่ยยังเผยซีนและอะไรใหม่ๆอีกเพียบครับมาดูซีนนี้ครับเราจะเห็นครับเหล่าทหารหลายสิบคนรัวกันยิงใส่เสือมเหสวนในบ้านพักแห่งหนึ่งครับซึ่งแน่นอนครับว่าพระมเหสวนเบี่ยงกระสุนยังใช้งานได้ดีครับฉากนี้เนี่ยอย่างกับเดอะแมทริกครับเท่จัดๆและอีกฉากหนึ่งครับกับการปะทะกันมันๆของเสือดำและเสือใบครับ และสุดท้ายครับก็ฉากกระสุนคดปลิดชีพทหารลูกสมุนของหลวงประสานรัวๆครับของเสือใบครับนี่แม่งอย่างกับหนังวอนเทดครับโคตรจะเท่เลยครับ ตอนนี้นะครับก็คือใกล้ได้ดูแล้วก็โคตรจะอยากดูแล้วครับสำหรับหนังเรื่องเสือ จากตัวอย่าง character ที่ปล่อยมาครับค่อนข้างมั่นใจครับว่ามันจะแตกต่างจากขุนพันธ์แน่นอน ทั้งความตลกความมีมความแก๊กแล้วก็จังหวะในหนังครับที่ดูจะโหดมันฮามากกว่าติดตรึงแบบขุนพันธ์ครับซึ่งจากสัมภาษณ์พี่โขมที่เราได้มีโอกาสไปสัมภาษณ์มาก็ค่อนข้างตรงครับเพราะพี่โขมครับแกได้บอกเอาไว้ว่า
สมมุตินะ สมมุติขุนพันธ์คือกัปตันอเมริกา เสือมันก็คือ Guardian of Galaxy อย่างเงี้ยนะมัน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 เราก็จะเห็นว่าเออลีลามันไม่ไม่เหมือนกันนะ แม้กระทั่งแต่ตอนแต่มันก็อยู่ในจักรวาลมาเวลนั่นแหละ แต่ว่าด้วย direction ใช่ใช่ mood tone feeling ความรู้สึกนะ
ยังไงเดี๋ยวรอดูสัมภาษณ์ Exclusive ของเด็กติดหนังกับพี่โขมฉบับจัดเต็มกันเร็วๆนี้ครับ ส่วนหนังเรื่องเสือจะเข้าฉายวันที่ ยี่สิบสาม ตุลาคมนี้ในโรงภาพยนตร์สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนครับ ใครมีอะไรเสริมมาเม้นต์มาเมาส์กันได้เลยนะครับ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีครับ
ต่อจากนี้ไป มิตรหรือศัตรู